มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าผู้หญิงเราค่ะ อีกหนึ่งโรคที่จะต้องระมัดระวังก็คือมะเร็งเต้านม
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของมะเร็งเต้านมด้วย เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นโรคร้ายที่พบมากที่สุด แล้วก็เป็นการสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทย การป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ คือการตรวจเพื่อค้นหาให้ได้เร็วที่สุด โดยมูลนิธิกาญจนบารมีก็ออกหน่วยเคลื่อนที่นะคะ
ครับ
คัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือว่าแมมโมแกรมนะคะ เพื่อให้สตรีในพื้นที่จังหวัดยะลาปลอดภัยจากมะเร็งเต้านมค่ะ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมติดตามได้จากรายงานของเราในวันนี้ค่ะ จังหวัดยะลาโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมี จัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษา ซึ่งมะเร็งเต้านมนั้นเป็นหนึ่งโรคร้ายที่พบมากที่สุด เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทย และมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องทุกปี การป้องกันมะเร็งเต้านมที่ดีที่สุด คือการตรวจเพื่อค้นหาให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งการตรวจมี 3 วิธี คือการตรวจด้วยตนเอง การตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ และการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมแมมโมแกรม โดยมูลนิธิกาญจนบารมีนำขบวนรถเคลื่อนที่มาให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวน 4 คัน
เราก็จะมีแบ่งเป็นส่วนๆให้การบริการตั้งแต่การลงทะเบียนนะครับ แล้วก็การ คัดกรองประวัตินะครับว่ามีความเสี่ยงไหมนะครับ แล้วก็จะมีการสอนตรวจเต้านมนะครับ ก็คือมีโมเดลคือนมที่ก็ทำเป็นโมเดลให้ลองคลำดูว่าจะเจอก้อนผิดปกติไหมเพื่อที่จะกลับไปคลำตัวเองทุกเดือนนะครับ จากนั้นก็จะชมนิทรรศการนะครับ เพื่อให้รู้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม แล้วก็เข้าห้องตรวจนะครับ ถ้ามีก้อนผิดปกติหรือมีความเสี่ยง ประชาชน ผู้หญิงคนนั้นก็จะได้โอกาสเอ็กซเรย์นะครับ แต่ต้องอายุเกินกว่า 40 ปีแล้วนะ ถ้ายังไม่ถึงเราก็ตรวจอาจจะตรวจอัลตราซาวด์อย่างเดียวนะครับ เรามีรถเอ็กซเรย์2คันอยู่นะฮะ ทำไมถึงต้องมีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเต้านม เพราะโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นโรคมะเร็งที่พบเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยนะครับ สถิติปัจจุบันเนี่ย คาดว่า 1 ชั่วโมงจะมีคนไข้โรคมะเร็งเต้านมใหม่เนี่ยประมาณ 2 รายนะฮะ แล้วก็มีสถิติการตายจากโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยชั่วโมงละ 1 รายนะครับหรือคิดว่ามีอัตราการเกิดโรคมะเร็งเต้านมใหม่เนี่ยวันหนึ่งประมาณ 60 ราย ปีนึงก็ประมาณเกือบ 20,000 กว่าราย ตอนนี้เนี่ยเราเป็นรถเคลื่อนที่ของมูลนิธิกาญจนบารมีที่จะ ไปตามจังหวัดต่างๆ แล้วก็แต่ละจุดก็มีประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วแต่นะก็ตามข่าวได้จากของเว็บของมูลนิธิกาญจนบารมีนะครับ
<laughs> ขณะเดียวกันกลุ่มสตรีในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ทราบข่าวการให้บริการการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ต่างเดินทางมารับบริการการตรวจคัดกรองเป็นจำนวนมากและบอกว่าสะดวกรวดเร็วบริการดีที่สำคัญการให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสได้เข้าถึงการบริการอย่างทั่วถึง
เห็นในกลุ่มเพื่อนๆแชร์ค่ะ เพื่อนแชร์มาก็เลยพากันมา ก็ นานๆไม่เคยได้ตรวจเขามาให้บริการถึงที่ก็ต้องมาค่ะแป๊บเดียวพอมาตอนแรกก็คิดว่าจะช้าเขาก็ให้บริการแบบเป็นขั้นตอน ก็มาแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่มีกิจกรรมแบบนี้มาให้ถึงที่อะค่ะ เราไม่ต้องบางคนเขาไม่มีตังค์ที่จะไปแบบหาหมออย่างเงี้ยค่ะ ก็มาตรงนี้เขามาบริการถึงที่ก็ฟรี ก็ขอบคุณมากค่ะ
การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมไม่ใช่เรื่องน่ากังวลและไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ตรวจไวรู้เร็วรู้ทันรักษาได้ ตัดตอนการเกิดมะเร็ง เช่นเดียวกับกลุ่มสตรีในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ห่วงใยสุขภาพเรียนรู้ใส่ใจการตรวจมะเร็งเต้านมเพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองให้ห่างไกลและปลอดภัยจากมะเร็งเต้านมทางนี้สามารถติดตามการให้บริการของหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ได้ที่ Facebook มูลนิธิกาญจนบารมีพร้อมทีมแพทย์คุณภาพให้บริการตรวจคัดกรองให้กับสตรีไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศนิฮัสสันสังกล่อมถ่ายภาพณัตยาสายวิริยะทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา